แต่แม่ไม่มีจริงๆนะลูก
แต่ค้างค่าเทอมมาสองเดือนแล้วนะแม่
แล้วจะให้แม่ทำยังไงล่ะลูก
โอ้แม่อะ
Want to be a magician like you.
นี่แหละค่ะคุณลงพอค่ะมันขโมยกระเป๋า
ใจเย็นๆนะค่อยๆคุยกันนะใจเย็นอย่าอย่าทะเลาะกันนะใจเย็นค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันใจเย็นนะใจเย็นค่อยๆคุยกันนะใจเย็นนะใจเย็นค่อยๆคุยกันนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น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 นะใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
การลักทรัพย์ถือเป็นการขโมยของผู้อื่น ผู้ใดลักทรัพย์ของผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา สามสามสี่ หากการลักทรัพย์นั้นมีลักษณะเป็นความผิด ก็จะมีโทษหนักขึ้นตามมาตรา สามสามห้า มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีจนถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นอย่าไปขโมยของผู้อื่นเลยนะคะ น้ำปิงเป็นห่วงค่ะมา